คุยกันทุกสุข เติมมุมบวกให้ชีวิตเข้าใจข่าวทุกประเด็น เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบันร่วมสร้างประเทศไทย ด้วยอำนาจของประชาชน พบกันในรายการแกะปมข่าว เปิดประเด็นคิด กับ Amorn Online ผ่านทุกช่องทางออนไลน์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive ค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลย คือความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณชินวัตร โดยเฉพาะวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี่ มีหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งสัมภาษณ์ ทั้งแสดงวิสัยทัศน์เอ่อแล้วก็มีการตัดสินใจทางการเมืองที่สำคัญสำคัญด้วย
ใช่ครับ เป็นวันที่แบบต้องจับตากันเลย เพราะว่าเอ่อมันมีทั้งเรื่องการถอนร่างกฎหมายคาสิโนแบบปุบปับเลยนะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ดูจะผลักดันกันเต็มที่ แล้วก็มีการขึ้นเวทีพูดเรื่อง soft power
อือฮึ
แล้วก็ช่วงค่ำนี่ก็มีให้สัมภาษณ์ในเวที Exclusive Talk อีก ซึ่งก็น่าสนใจว่าแต่ละเรื่องมันมีความเชื่อมโยง หรือมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้เราก็จะมาลองดูกันจากพวกบทวิเคราะห์ข่าวสารต่างๆนะครับ เพื่อทำความเข้าใจภาพรวม โดยเฉพาะเอ่ออิทธิพลต่อพรรคเพื่อไทย และก็เสถียรภาพรัฐบาลด้วยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่ประเด็นแรกก่อนเลยนะคะ เรื่องถอนร่างกฎหมายคาสิโนเนี่ยค่ะ ที่ตอนแรกเอ่อเพื่อไทยเหมือนจะดันสุดตัวเลยนะ แล้วจู่ๆก็ถอนมันมันมันมีอะไรเบื้องหลังหรือเปล่าคะ
ครับ ประเด็นนี้เนี่ยคือมีคนตั้งข้อสังเกตเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะทางคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับ เขาก็มองว่า เอ๊ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเปล่าที่มาเกิดขึ้นพร้อม ๆ กับความขัดแย้งกับทางสมเด็จฮุนเซน ที่เพิ่งปะทุขึ้นมา
อ๋อค่ะ
หรืออาจจะเป็นดีลบางอย่าง เป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อไม่ให้มีเอ่อการเปิดเผยข้อมูลอะไรเพิ่มเติม อย่างที่มีข่าวลือเรื่องเอ่อรายชื่อนักการเมืองไทยไปฝากเงินในกัมพูชาอะไรทำนองนั้นนะครับ
แล้วในวันเดียวกันเลยคุณทักษิณก็ออกมาประกาศเอ่อตัดสัมพันธ์ สามสิบ ปีกับฮุนเซนออกสื่อเลยนะคะ อันนี้ยิ่งดูซับซ้อนเข้าไปใหญ่เลย มีคนมองว่า เอ๊ะ หรือจะเป็นแค่ละครฉากหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน คือความสัมพันธ์ระดับนี้มันก็คงมีอะไรลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นเห็นกันนะครับ แต่ยังไม่หมดแค่วันนั้นนะ ตอนบ่ายคุณทักษิณก็ไปพูดเรื่อง soft power อีก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ถูกมองว่าเป็นการช่วยเสริมบทบาทให้คุณแพทองธาร ในฐานะรัฐมนตรีวัฒนธรรมโดยตรงเลย แต่ก็ตามมาด้วยเสียงวิจารณ์เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ได้ยินเหมือนกัน อย่างคุณเทพไทยเสนพงษ์นี่วิจารณ์ค่อนข้างแรงเลยนะคะว่า แนวคิดดูหลงยุคไปหน่อย เหมือนเล่าเรื่องเก่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เรื่อง โอ ท็อป เทียบ Hermes อะไรแบบเนี้ย ก็เป็นประเด็นที่คนพูดถึงเยอะเหมือนกัน
ครับ คุณเทพไทยเขาก็มองว่ามันออกแนวหลงตัวเอง ขายฝันมากกว่า แล้วก็ยังมีการพูดเอ่อกระทบกระเทียบไปถึงอดีตด้วยนะ เรื่องความไม่ร่วมมือจากบางกระทรวงโดยเฉพาะมหาดไทย ซึ่งตอนนั้นอยู่กับภูมิใจไทยนะครับ
อ๋อ ซึ่งประเด็นนี้ก็น่าจะโยงไปถึงช่วงค่ำที่เวที Exclusive Talk เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่เลย เวทีนั้นนี่แบบดูจะพูดกันตรงไปตรงมาหลายเรื่องเลยนะ คุณทักษิณพูดถึงว่าเรื่องคณิตศาสตร์การเมืองอะครับ คือการพยายามจะเอ่อรวบรวมเสียงสสเพิ่ม
อืม ค่ะ แก้ปัญหารัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ
ใช่ครับ แล้วก็พูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่า หนูเปล่าหน้าเขามาเองอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ย้ำเลยว่าจำเป็นต้องดึงกระทรวงมหาดไทยกลับมาให้ได้ อ้างเหตุผลเรื่องนโยบาย เยอะแยะเลยครับ ทั้งยาเสพติดแก้จนโอท็อปที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีอะไรพวกเนี้ย
แล้วเรื่องต่อรองกระทรวงล่ะคะ ที่บอกว่าไม่ยอมแลกมหาดไทยกับคมนาคม เพราะเอ่อติดเรื่องอดีตคุณเนวิน อันนี้ก็แรงอยู่นะคะ
แรงครับ แล้วก็ระบุชัดเลยนะว่า ภูมิใจไทยนี่เป็นฝ่ายแขนมากกว่าฝ่ายค้านไปแล้ว การเมืองก็แบบนี้แหละ ต้องกลืนเลือดกันไป
อืม
ส่วนเรื่องอนาคตก็พูดถึงว่า ถ้าคุณแพทองธารรอดคดีศาลรัฐธรรมนูญ ก็คงทำงานต่อ แต่ถ้าไม่รอดก็อาจจะเสนอชื่อคุณชัยเกษม หรืออาจจะไปถึงขั้นยุบสภาเลยก็ได้
คำถามคือทำไมคุณทักษิณต้องออกมาพูดเองหมดเลยล่ะคะ เขาให้เหตุผลว่ายังไงนะ
อ๋อ เหตุผลที่ให้ก็คือแบบประโยคเด็ดเลย ถ้าผมไม่เสือกแล้วใครจะเสือกนะครับ อ้างว่าต้องช่วยบ้านเมืองช่วยลูกสาว
อืม
แต่ก็นั่นแหละครับ การลงมาพูดเรื่องจัดครมเรื่องแลกกระทรวงเองแบบนี้ มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกตั้งคำถามเรื่องครอบงำพรรคซึ่งมันก็อาจจะผิดกฎหมายพรรคการเมืองได้นะ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าจับตามาก
ครับ แม้ว่าที่ผ่านมาเรื่องร้องเรียนทำนองนี้อาจจะถูกตีตกไป แต่สถานการณ์ตอนนี้ความสัมพันธ์กับพรรคร่วมโดยเฉพาะภูมิใจไทย มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ค่ะ ประเด็นครอบงำพรรคนี่น่าติดตามจริง ๆ ทีนี้มาดูมุมมองนักวิเคราะห์ท่านอื่นบ้าง อย่างคุณเทพไทย นอกจากเรื่องหลงยุคแล้ว เขาสรุปภาพรวมไว้ยังไงบ้างคะ
คุณเทพไทยสรุปเป็น สี่ คำเลยครับ หลงยุค หลงตัวเอง ขายฝัน แล้วก็แก้ตัว ซึ่งเขาก็ยกตัวอย่างคำพูดต่างๆ มาประกอบนะ ทั้งเรื่องโอท็อป การอ้างผลงานเก่า การปัดความรับผิดชอบเรื่องเศรษฐกิจ การโทษพรรคร่วม หรือมาตรการพูดถึงสวทางออกรัฐบาลอะไรพวกนี้ครับ
ชัดเจนดีค่ะ แล้วฝั่งคุณจตุพรล่ะคะ เขามองความเชื่อมโยงของเหตุการณ์ในวันนั้นยังไงบ้าง
คุณจตุพรนี่ชี้ไปที่พิรุธเลยครับว่าทำไม สาม เรื่องใหญ่ ๆ ทั้งถอนคาสิโน โชว์ซอฟต์พาวเวอร์ แล้วก็เปิดศึกฮุนเซน ถึงมาเกิดวันเดียวกันเป๊ะ เขาเลยตั้งคำถามว่า เอ๊ะมันการมันเป็นการจัดฉากหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วก็แนะให้จับตาดูท่าทีฮุนเซนต่อจากนี้ ถ้าเงียบไปอาจจะแปลว่ามีดีลลับจริง ๆ ก็ได้ คือยอมถอนเรื่องบ่อนแลกกับการไม่ถูกแฉเพิ่มอะไรแบบนั้นนะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังเตือนเรื่องความน่าเชื่อถือจากคำพูดในอดีตของคุณทักษิณด้วย แล้วก็ตั้งคำถามไปถึงนโยบายอื่นๆ เช่น รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท อาจจะมีเรื่องการซื้อสัมปทานคืนเอื้อเอกชนหรือเปล่า
ฟังดูแล้วการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณวันนั้นนี่เหมือน ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยนะคะ ทั้งแสดงพลัง ทั้งคุมเกม แล้วก็อาจจะเคลียร์ปัญหาส่วนตัวไว้ด้วย
ใช่เลยครับ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพการเมืองไทยที่แบบ ซับซ้อนจริง ๆ คือเรื่องตัวบุคคล นโยบาย ความสัมพันธ์ อำนาจมันพันกันไปหมด คุณทักษิณก็พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งนะครับว่า ยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ขยับทีไรก็สร้างแรงสั่นสะเทือนได้ตลอด แล้วก็เกิดคำถามตามมาเยอะแยะเลย ทั้งเรื่องเสถียรภาพรัฐบาล แล้วก็ความเป็นอิสระของพรรคเองด้วย
ขอบคุณสำหรับบทวิเคราะห์นะคะละเอียดมากเลยค่ะ และสำหรับผู้ฟัง Deep Dive ของเรานะคะ เราขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ค่ะ นอกเหนือจากการชิงไหวชิงพริบทางการเมืองที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แล้วเนี่ย เหตุการณ์ล่าสุดนี้มันบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของโครงสร้างอำนาจ หรือว่าเครือข่ายอิทธิพล ที่มันฝังรากลึกในการเมืองไทยบ้าง แล้วสิ่งนี้จะส่งผลต่อทิศทางของประเทศในระยะยาวยังไงบ้าง โดยอาจจะไม่ต้องคำนึงก็ได้นะคะว่าใครจะอยู่ในตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ลองเก็บไปคิดกันต่อดูนะคะ
ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ